แม่แตงโมขอพูดบ้างถึงอดีตพ่อโส หลังคนขุดวีรกรรมของทนายตัวเอง กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับประวัติของทนายคดีแตงโมนิดา ที่คุณแม่แตงโมได้แต่งตั้งให้มาช่วยดูแลคดีของลูกสาวสำหรับทนายกฤษณะหรือทนายกุ้ง โดนแฉมีคดีฉ้อโกง มีผู้เสียหายหลายสิบราย โดยทางด้านทนายกุ้งบอกว่าสำหรับใครที่ผมยังเป็นหนี้อยู่ ให้โทรมาได้เลย ผมยินดีที่จะขอเคลียร์คืนหนี้ ผมโทษตัวเอง ผมอยากเคลียร์ เรื่องนี้แม่แตงโมก็ได้ตอบถึงประเด็นที่ทนายตัวเองได้ถูกขุดอดีตออกมาแฉว่าตนนั้นไม่ได้สนใจอะไร มันก็เป็นเรื่องอดีตของเขา โดยก่อนหน้านี้มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแนะนำให้รู้จักกับทนายความท่านนี้ และได้พูดคุยกันแต่ยังไม่ได้ตกลงว่าจ้าง คิดว่าตนสามารถดำเนินการเรื่องนี้เองได้ จนมาตกลงว่าจ้างกันภายหลัง ซึ่งตนพอใจในผลงานของเขา และเห็นว่าทางทนายคนนี้ทำงานได้ดี จนรู้สึกว่าทิศทางของคดีดูดีขึ้น ซึ่งยังจ้างให้เป็นทนายความในคดีนี้ต่อไป ทั้งนี้แม่แตงโมก็ได้พูดขึ้นมาต่อว่าทุกคนมีอดีตกันทั้งนั้น อย่างเรื่องหนี้สินใครๆก็มี พ่อน้องโมก็เคยล้มละลายนะ ทำไมไม่ไปขุดมาเขียนบ้างล่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม